สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับของเล่นพ่อบ้านกับคราวนี้ก็นี่เลยครับผม อ่า เป็นโปเกมอน Starter Deck นะครับเป็นชุดเงาอำพรางซึ่งชุดใหม่ชุดนี้อ่าออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละก็เกือบเกือบเดือนกว่าๆแล้วเนาะสำหรับชุดใหม่แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้ขออนุญาตซื้อมานะอ่าสองกล่องอ่าก็เป็นกล่องละลายยังไม่แน่ใจว่าเป็นเบอร์อะไรอ่ะแต่ตอนนี้ขึ้นต้นด้วย เอ เอส สาม ดี แล้ว อ่าสำหรับเซตเงาอำพรางแล้วผม สาม ดี ก็จะเป็นอ่า Starter Deck ส่วนบล็อกธรรมดาปกติทั่วไปก็จะเป็น เอ เอส สาม A กับ B เนาะ อ่า โอเคกล่องก็ไม่มีอะไรมากมีสองลาย อ่าเป็นเดียก้ากับโบมันเดอร์เนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีเบอร์อะไรบ้าง เปิดมาก็จะเจอ คู่มือปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไร อืมการ์ด โทเค็น อ่า เปิดมาก็จะเจอกับ Dialga จี เอ็กซ์ นะครับอ่าเป็นเบอร์เก้า ทับยี่สิบสองเนาะก็จะแปลว่าอ่า ของเซตนี้จะมียี่สิบสองใบ อ่านี่เบอร์เก้า อ่าเบอร์หนึ่ง เป็นชอนจิอ่าเบอร์สองเป็นแลนเทิร์น สองใบสามเป็นเมลีฟสี่เดนจูโมคุห้าคอย สามใบหกเป็นแลคอยสองใบเจ็ดเป็นจิบะคอยสองใบเบอร์แปดก็เป็นเลจิสติลนะครับเบอร์เก้าก็นี่เดียกา จี เอ็กซ์ เบอร์สิบเป็นเบโลลินกาสองใบสิบเอ็ดเป็นเทรนเนอร์ละก็จะเป็นพลังงานไฟฟ้าสองไฮเปอร์บอลสี่ใบสิบสามเป็นลูกอมประหลาดสองใบ สับเปลี่ยนโปเกมอนเบอร์สิบสี่เบอร์สิบห้าโปเกมอนแคชเชอร์สิบหกกระทะสิบเจ็ดคุณหนูสิบแปดผู้ตัดสินสองใบสิบเก้าเป็นชิโรนะนะครับผมยี่สิบอ่าเป็นนีนาริยะโอคิโดะอ่ายี่สิบเอ็ดเป็นแฮนซัมสี่ใบแล้วก็ยี่สิบสองใบสุดท้ายเป็นภูเขาเทนกัง อ่านอกนั้นก็จะเป็นโอเคเป็น Energy เหล็กกับสายฟ้าอ่ะต่อกันด้วยที่ Starter Deck โบมันเดอร์เนาะ โอเคเป็นโบมันเดอร์นะครับผมก็เบอร์สิบเอ็ด เบอร์หนึ่งไฟเยอร์เบอร์สองฮีดรานเบอร์สามยาโทโมริเบอร์สี่เป็นเอ็นนิว เบอร์หกเป็นนูโอ เบอร์เจ็ดไวคิวเลม เบอร์แปดเคโรมัสสึเก้าทัตสึเบสิบ โคโมลู แล้วก็สิบเอ็ดเป็นโบมันเดอร์สิบสองกาลูล่าสามเป็นหินไฟสิบสี่ไฮเปอร์บอลสี่ใบสิบหกโปเกเนวิเตอร์สิบเจ็ดสเปียนโปเกมอนสิบแปดโปเกมอนแคชเชอร์สิบเก้าลัวบอลยี่สิบสเก็ตบอร์ดยี่สิบเอ็ดเป็นผู้ตัดสินชิโรนะยี่สิบสองแฮนซัมยี่สิบสามสี่ใบ เบอร์ยี่สิบสี่ นาริตะโอคิโดะ อ่าแล้วก็เป็น Energy น้ำกับไฟ มา โอเคครับผมก็เสร็จกันไปแล้วนะครับผมก็อันนี้จะเป็นแฟ้มที่ผมเตรียมไว้สำหรับเซตเงาอำพรางโดยเฉพาะก็มีส่วนที่เปิดไปบ้างแล้วบางส่วนเนาะ อ่ะไว้เดี๋ยวค่อยซื้อบล็อกใหญ่มาเปิดกัน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย